สวัสดีค่ะ ต่อนะคะ ต่อคลิป2คุณสุ ลดด้านนี้เป็น โซ่3ด้านแขนเนี่ยที่จะมี marker นะคะ แขนอันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือวิธี drop แขนอีกแบบหนึ่ง drop แบบที่ว่าแยกดอกข้างๆเนี่ย เราเพิ่มเหมือนกันเห็นไหมคะเราเพิ่มเหมือนกัน เนี่ยเราเพิ่มเหมือนกันนะคะ ข้างๆเราเพิ่มเหมือนกันแต่เรา drop แค่โซ่นะคะอันนี้คือการ drop แขนไม่ให้มันฟ่างนะคะก็คือเรา drop แค่โซ่ถือว่าเราหา เราถัก 4 3ใช่ไหมคะ4แล้วก็3ใช่ไหมคะ ตัวนี้เราก็ drop เป็น2 3นะคะเป็นโซ่2 3ก็เริ่ม drop ตั้งแต่แยกนะคะให้สังเกตว่าแยกแขนมันจะโค้งๆมาเห็นไหมคะพอเราพับนะคะ พอเราพับแขนเนี่ย พับแขนดูเนี่ยนะคะพอเราพับแขนดูสังเกตว่า แขนมันจะยังวงแขนยังไม่ฟางเห็นไหมคะ คือวงแขนยังไม่ฟางมากใช่ไหมคะเห็นไหม คือยังไม่ย้วยไม่เพราะ ว่าเรา drop ไงคะคุณสุจะ drop ตั้งแต่ดอกที่4นะคะ ดอกที่4ก็คือ1 2 3 4ดอกที่4พอดอกที่5ที่6ที่7คุณสุก็เริ่มลดโซ่แล้วนะคะ คือนะคะแต่ถ้าให้ดีก็แขนก็ถักโซ่3กับดอก2ก็ได้แล้วก็ด้านหน้าก็ถัก โซ่4กับดอก3ก็ได้ ในกลางดอก3แล้วก็ในโซ่4นะคะแต่ถ้าเราทำ3 2ใช่ไหมคะอันนี้3ใน2เราก็ทำอันนี้คือลดแต้มหนึ่งก็คือทำ2 2ตรงนี้แล้วอันนี้2 2คือ2หมดเลยก็ได้นะคะ คือก็ลด1แต้มเอานะคะ ตอนนี้แขนเราก็ วงแขนเราก็ไม่ฟางไงไหมคะเพิ่งได้5นะคะ ก็คือไม่ฟาง ถ้าวงแขนเราไม่ฟางเนี่ยเราสามารถถักไปกลับอีก2รอบนะคะ2รอบได้นะคะเพราะว่าพอเราถักไปกลับ2รอบโดยที่เราไม่ต้องไปลดดอกตรงแยกแขนนะคะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวคุณสุก็จะ สอนในการที่ว่าถ้าเรา drop แบบเรา drop แบบที่ลดดอกนะคะทำไงนะคะ ถ้าเราลด drop แขนนะคะ drop แขนโดยที่ไม่เพิ่มตรงแยก เราก็ทำโซ่นะคะทำโซ่ คือมันทำได้2วิธีนะคะ ปวดขา โอเค เดี๋ยวคุณสุ อันนี้คือด้านแขนที่ marker นะอย่าลืมนะคะเรา mark ใส่ marker แขนสองข้างอันนี้คือด้านหน้านะคะด้านหน้าก็ต้องเป็นโซ่สี่เนาะ ตัวนี้ก็คือ เราก็จะทำเกสรนะคะทำเกสรเพราะว่าเราทำโซ่สี่มาแล้ว ทำเกสรนะคะ สองเกสรเสร็จแล้วก็ เราก็ทำโซ่สี่นะคะโซ่สี่แล้วก็ล็อกตัว นี่คือลายตามลายเขานะคะแต่เราทำเป็นโซ่สี่นะคะแล้วก็ นะคะ เพียงว่าคุณสุทำให้ดูว่าคุณสุเพิ่มเป็นโซ่สี่นะคะ นี่คือเกสรนะคะ 1 2 3 4นะคะ ล็อกตรงนี้ 1 2 3 4นะคะแล้วก็ลงตรงนี้ แล้วก็ทำ ห่วงนะคะ ห่วงก็คือเกสร2 2 2 2ห่วงนะโซ่3 2ห่วงโซ่4แล้วก็ x นะคะ1 2 3 4นะคะ แล้วก็ลงแล้วก็ทำเกสร นี่คือด้านหน้าเนาะ ด้านหน้านะคะ คุณสุจะถักแค่อีก2ลายนะคะ อีก2ลายคุณสุก็จะ ทำเป็น เชื่อมใต้ถักไปกลับนะคะ สุก็จะถักไปกลับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมราชวงศ์หญิงนัดดาดิศกุล ณ เมรุหลวงหน้าพระปรางอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส
4นะคะแล้วก็
หม่อมราชวงศ์หญิงนัดดา
ลงตรงเสานี่ X เฉยๆ
เป็นโอรสในหม่อมเจ้าอิสานุวัตรและหม่อมเจ้านุชอิสาดิศกุล เกิดเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2481 สำเร็จการศึกษาด้านเลขานุศาสตร์
นะคะ แล้วก็ทำเกสรนะคะ เกสร2 2 2ช่อ
ราชประเทศสหรัฐอเมริกา
4แล้วก็ X นะคะ
เริ่มเข้ารับราชการที่สำนักงานองครักษ์ธนาคารเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
คือแถวนี้จะทำแบบนี้นะตามลายเขาตามเพจเขานะคะ
ก่อนที่จะได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งราชเลขานุการ ในพระองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีตลอดพระชนชีพ
4 แล้วก็ X
นับตั้งแต่ปี 2549 เป็นต้นมา
1 2 3 4
หม่อมราชวงศ์หญิงนัดดาดำรงตำแหน่งเลขาธิการ
ถ้าใครชอบดอกทีๆกันก็เป็นโซ่ 3 นะคะ
ประธานคณะกรรมการและประธานคณะที่ปรึกษา
โซ่3แล้วเราก็ไปลด
ฟ้าหลวงใน
ตรงแขนเป็นโซ่2นะคะ
ตามลำดับ
ทำงี้นะคะ
ในการชักนำภาค
ถ้าใครอยาก
ภาคเอกชนและชุมชน
ดอก ทีกันหมายว่าขอโทษ
ภูเขาหัวโล้นพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง พื้นที่ทรง
ถ้าใครอยากได้ดอก
ราชดำริ
ชิดๆกันนะคะ
ให้กลายเป็น
ก็ทำไม่ต้องทำโซ่4 นะคะ
อันสมบูรณ์ ทั้งยังลดปัญหาการปลูกพืชเสพติดในวงกว้าง
ทำเป็นโซ่ 3
พระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
โซ่ 3ด้านหน้ากับด้านหลัง
มหาราชบรมนาถ
แล้วก็ค่อยไปลดแต้มแขนเป็นโซ่2 2นะคะ
ชนนี ได้นำประสบการณ์ในการสน งานพระราชดำริและความสำเร็จของโครงการพัฒนาด้านสุขภาพ
ลายนี้ก็เป็นโซ่สี่นะคะ
ในประเทศเมียนมาอินโดนีเซียและอัฟกานิสถาน
เป็นโซ่สี่
ทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในฐานะต้นแบบของแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนในระดับโลก
โซ่สี่แล้วก็ถักไปให้ถึง ด้านที่เราใส่ marker ไว้ก็คือด้านแขนอีกข้างหนึ่งนะคะ
ทั้งได้ความสำเร็จในการ คุณธรรม ที่ได้โอกาสในการร่วมก่อตั้งมูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริ มูลนิธิรากแก้วและโครงการพร้อมใจรักเพื่อขยายงานการพัฒนาที่ยั่งยืนให้สัมฤทธิ์ผลอย่างกว้างขวาง หม่อมราชวงศ์ดิศนัดดายังเคยดำรงตำแหน่งกรรมการมูลนิธิในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
แล้วก็ ถักไปนะคะจนถึง
ได้แก่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือคอสว
แยกแขนอีกมุมหนึ่งโซ่สี่นะคะ ถึงแยกแขนแล้วนะคะ
มูลนิธิฐานเทียม และมูลนิธิธัญรักษ์ตลอดจนเป็นกรรมการของหน่วยงานชั้นนำต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนอีกหลายแห่ง
แล้วก็ทำเจสร ลายไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ
ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงบัวดิศกุลณอยุธยามีบุตรชายสองคน
จีบ แค่ทำดอก ดอกกีบส
โดยนางสาวริยาพร
องรวบกับสามรวบแค่นั้นเองสลับกัน
ส่วน พระราชทานคือมหาวชิรมงกุฎ หม่อมราชวงศ์ดิศนัดดาดิศกุลถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่
สี่ นะคะ
18 ตุลาคมที่ผ่านมาสิริอายุได้ 86
อันนี้คือคุณสุมาสอนการคุมแขน ไม่ให้มันบานนะคะ คือเราไม่จำเป็นต้องหน้าหลังก็แขนต้องโซ่เท่ากันนะคะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรม
เพราะว่าแขนไงเดี๋ยวเราก็ต้องการลดแต้มอยู่แล้วเราก็ลดแต่แรกเลยก็ได้ แล้วแขนเขาก็จะ
วันนี้เวลา 17:21 นาที
ถี่เท่ากันทั้งแขนเลยนะคะ
พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสรรพคุณ
คือไม่เนี่ยถึงแยกแขนแล้ว
พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์แพทย์
พอถึงแยกแขนตรงนี้ก็
รัตนาภา
ต่อเอกนะ
ประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้า
เห็นไหมคะ ถ้าถึงตรงเอกเราก็ต้องเอกนะ
พระบรมราชูปถัมภ์นำคณะบุคคลไป
แล้วเอกนะคะแล้วก็โซ่สี่
และสนับสนุนกิจการของมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
แล้วก็ลง กันด้วยโซ่สองนะคะ หนึ่งสองสาม อันนี้คือ แล้วเราเพิ่มดอกตรงนี้ นะคะเพิ่มตรงนี้เห็นไหมคะดอกมันจะเพิ่มตรงนี้
ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมสนับสนุนมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์
ต่อไปดอกก็จะเป็นดอกนี้ค่ะ มันก็สลับกันอยู่แค่นี้ ดอกสามเสารวบนี่ดอกสองเสารวบนะคะ
ครั้งที่ 2 2564
ทีนี้มาแขนเราเป็นโซ่สามแล้วเห็นไหมตรงนี้โซ่สี่นี่เป็นโซ่สาม
เพื่อพิจารณาสมควรให้ความเห็นได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2564 ซึ่งเป็นปีที่ 30 รวมทั้งพิจารณาความเห็นที่สมควรได้รับโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2565 ซึ่งเป็นปีที่
โซ่สามแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เอก แล้วก็หนึ่งสองสามนะคะก็ลง แล้วก็ทำเจสร เหมือนเดิมนะคะแต่มันเป็นด้านแขนไงเราลดแต้มมันแค่นั้นเองนะคะ
การนานาชาติ
ลายเดิมนั่นแหละแต่เราลดแต้มโซ่ค่ะ
ดลประจำปี
ตอนนี้ก็เป็นสามใช่ไหมคะเมื่อกี้เป็นสี่ใช่ไหม
โลกที่ปรารถนา
ตรงหน้าเป็นสี่แต่แขนเราทำเป็นสามเห็นไหมคะ
วะเป็นธรรมและยั่งยืน
ทำเป็นสามเนาะโซ่สาม
วันที่ 26 มกราคม 2565 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี
แล้วก็ใส่เจสร ใส่เจสรแล้วก็โซ่สาม โซ่สามแล้วก็ใส่เจสร นะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ลงเอกเห็นไหมคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ใส่เจสร เปลี่ยนจากสี่เป็นสามแค่นั้นเองนะคะ
ในวันที่ 27 มกราคม 5 ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
ก็จะคุมแขนคือเราก็จะได้แยกแขนเพิ่มดอกเท่ากัน
อาสาเครื่องพึ่งพา
แต่เราลดโซ่ไป2แต้มเห็นไหมคะ
ตัวพระราชทานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
ลดเป็นโซ่3จากโซ่2เป็นโซ่3ก็
ทะเล
มันก็จะ drop แขนโดยที่แขนก็จะไม่ฟางเท่าข้างหน้าเลยนะคะ
สถานการณ์ ซึ่งปัจจุบันเริ่ม
เป็นโซ่3นะคะ
ที่ยกเว้นพื้นที่ลุ่มต่ำและติด
1 2 3นี่เป็น4ลด
วันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายก
แล้วก็ x นะคะ 1 2 3
และสมเด็จ
แล้วก็ลงแล้วก็ทำเจสรนะคะ
นเรนทิราเทพยวดี
ทำเจสร
กรมหลวงราชสารินี
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคุณสุก็จะ
ราชธิดา
อัดกันเชื่อมรักแร้หรือเปล่า
เครื่องพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
แต่ปัญหา
และทรงตระหนักถึงความยากลำบาก
เดี๋ยว อัดไอ้ถักไปกลับดีกันเนาะ
ของประชาชนในพื้นที่
ถักไปกลับไม่แยกก็ไม่ง่ายมันก็ไม่ยากนะคะพลิกไปพลิกมาเฉย
สภากาชาดไทย นำรถประกอบอาหาร
สัก 3ดอก
โรงครัวพระราชทานมอบ
3ดอกก็น่าจะได้7รอบนะ
ที่จำนวน 8,000 กล่อง ดำเนินการเป็นวัน
โซ่ 3ถ้าเป็นโซ่3นะคะ
เมนูวันนี้ประกอบด้วยข้าวหมูหวานและผัดผัก
ประมาณถักไปกลับประมาณสัก18รอบมันจะพอดีนะคะ
โรงเรียนบ้านโคก
แต่ถ้าเสื้อตัวเล็กก็17รอบนะคะ
สีมา มูลนิธิ
17เที่ยวอ่ะ
เครื่องพึ่งพายามยากสภา
ถ้าแยกแขนเรานับตรงแยกแขนถ้ามีแยกแขนนะคะโซ่ 3 เจสร
อาหารมอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจำนวน 1,600 กล่อง ต่อเนื่องเป็นวันที่ 8 เมนูวันนี้ได้แก่ข้าวแกงพะแนงหมูผัดวุ้นเส้นและ
โซ่ 3 เจสรนะคะ x แล้วก็โซ่ 3
ต้ม
แล้วก็ x ตรงนี้
ทั้งนี้ ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการ
x ตรงเสานะคะแล้วก็โซ่ 3แล้วลงตรงนี้ตรงที่เราทำโซ่2ไว้
เคร่งครัด สำนักพระราชวังจะเปิด
ในจีบนะคะทำเจสรให้จีบเขา
ได้ตั้งแต่
ให้ดอกหลักนะ
พฤศจิกายน 2564
แล้วก็ต้องมีหงอนขึ้นนะคะ
สำนักพระราชวัง
แล้วก็โซ่3
เปิดการเข้าชมพระราชฐาน
แล้วก็ x ตรงนี้
ดังนี้พระบรมมหาราชวัง
ก็โซ่ 3
วัดพระศรีรัตนศาสดา
แล้วก็ลงตรงนี้แล้วก็ใส่เจสร
บางปะอินพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ
นี่ค่ะใส่เจสรสองข้างโซ่3แล้วก็วกลงมา x แค่นั้นเอง
ในสมเด็จพระนางเจ้า
เจสรก็ง่ายๆแล้วก็โซ่3
และโรงมหรสพ
ก็ล็อกตรงนี้
จะเปิดให้เข้าชม
แล้วโซ่3แต่ที่เราทำโซ่4เราก็ทำโซ่3แค่นั้นเองนะคะอันนี้คือการคุณสุ
พิพิธภัณฑ์
อัดคลิปการ drop แขนนะคะ
ที่ 19
การ drop แขนไม่ให้บานนะคะแต่เราเอาหน้ากับหลังบานนะคะ
เป็นต้นไป
แต่เราเพิ่มแยกเหมือนเดิมนะคะแต่เราลดแต้มตรงโซ่แค่นั้นเองนะคะ
พระราช
เนี่ยถึงแยกละนะคะ ถึงแยกแขนแล้วเนาะ แป๊บแป๊บแป๊บค่ะ
สนับสนุนโดย
ถักไม่ยากเนาะ
สกัดจากบิวเบอรี่และดอก
ถักไม่ยาก
จัดจำหน่ายโดยห้วยอันโอสถ
แล้วก็ใส่เจสรเข้าไป
ตรากระต่าย
แล้วก็โซ่3
ขอบคุณให้แว่นท็อปเจริญบริการ
แล้วก็ล็อกตรงนี้ x ตรงนี้
60 ปี
แล้วก็โซ่3แทนที่จะโซ่4แล้วโซ่3แล้วก็ลงตัว V
ทำหน้าที่ตามปกติ
กันด้วยโซ่2แล้วก็ลงตัว V นะคะ
ซัมซุง
แล้วก็โซ่4เห็นไหม
เย็นสบายได้
อันนี้เป็นโซ่4เพราะว่ามันเป็นด้านหลังละเห็นไหมเราจะลดแต้มนอกจากว่าตรงนี้ ตรงที่ marker เนี่ยคือแขนนะคะ เห็นไหมคะ เราก็พับดู เห็นไหมคะ แขนเรา เห็นไหมคะ แขนก็ไม่ฟางออกใช่ไหมคะเราสามารถถักจนถึงที่เราต้องการ1 2 3 4 5 6 7เราจะถัก8ดอกนะคะ8ดอก ดูด้านหน้านะคะตอนนี้ ดูด้านหน้านะคะ ดูด้านหน้า เห็นไหม แขนไม่ฟางใช่ไหมคะ เราลดแต้มโซ่เห็นไหมแต่ดอกเราได้เหมือนเดิมเห็นไหมคะ ดอกเราได้แยกเหมือนเดิมนะคะงานมันจะ balance กันนะคะแต่หน้าด้านหน้าเราจะฟางออกใช่ไหมคะ ด้านหน้าเราจะฟางออกเนาะเห็นไหมคะ ฟางออกเห็นไหมเป็น16 17แล้วนะ16ครึ่งแล้วเนาะ ถ้ารีดมันจะได้17ค่ะนะคะถ้ารีดเขาจะได้17นะคะพอได้17แล้วปุ๊บตอนนี้เราได้17นะคะเราถักอีกดอกหนึ่งเราก็จะได้18นะคะ อีกดอกหนึ่งนะคะอีกดอกหนึ่งก็จะได้18คือเราจะ drop ละนะคะ พอได้18เราจะ drop เพราะว่าเราจะทำ ห่วงใต้รักแร้อีกนะคะเราจะทำห่วงอีกประมาณ5ห่วงมันก็จะเป็น2ดอกพอเป็น2ดอกปุ๊บ2ข้างก็เป็น4ดอกนะคะมันก็จะได้ 39ครึ่งก็จะเป็นอก39ถึง40เองนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณสุจะถักไปกับอีกดอกหนึ่งนะคะอันนี้คุณสุมาสอนแค่การ drop แขนนะคะการ drop แขนไม่ให้ฟางแต่ให้หน้าฟางนะคะอันนี้ก็คือ โอเคแล้วนะคะ สุสอนเพื่อนเพื่อนว่าวิธี drop มันมีหลายวิธีนะคะ นี่นะคะคือเราใส่ marker ตรงนี้ไว้นะคะ ใส่นี้แล้วก็เราก็ทำช่วงแขนเนี่ยคือ3 2นะคะ3 2โซ่3กับในดอก2แต่ทำด้านหน้าคือ4 3 4 3ก็คือโซ่ระหว่างลาย4และในดอก3ในจีบใน3นะคะเขาก็จะห่างฝานะคะ ห่างกว่าแขนนะคะ เขาจะห่างฝาแต่ถ้าเพื่อนทำ3 2หมายว่าโซ่3แล้วก็ในดอก2นะคะโซ่3ในดอก2อันนี้เพื่อนก็ลดเป็น2 2นะคะ2หมดเลยในดอกก็2อันนี้ก็2นี่ก็2นะคะคือลดแต้มเขาแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเราต้องการดอกทีก็ทำ3 2นะคะ โซ่3แล้วก็ในจีบ2แล้วเราก็มาทำตรงนี้ก็คือในจีบ2แล้วก็ ในโซ่ใน2 2 2 2ไปแต่ถ้าเราทำเหมือนคุณสุก็คือ4 4 4 3 4 3ก็มาลดตรงนี้เป็น3 2นะคะมันจะได้ดู balance กันนะคะโอเคอันนี้คือการ drop นะคะการ drop นะคะ drop ง่ายๆนะคะแล้วเขาจะเห็นไหมคะวงแขนก็จะโค้งเข้ามานิดๆเห็นไหมด้านนี้เขาจะบานออกเห็นไหมคะเขาจะโค้งเข้ามานิดๆแล้วก็ฝั่งที่จากแยกวงแขนมาหาดอกก็ลดด้วยนะคะลด3แต่ฝั่งนี้เป็น4ฝั่งนี้ก็คือเป็น4ทั้งหมดนะคะเป็น4ทั้งหมดฝั่งนี้เป็น3ทั้งหมดนะคะมันจะได้สมมติมันจะได้ balance กันนะคะ โอเคเข้าใจแล้วเนาะตอนนี้แขนเราก็จะไม่บานนะคะ แล้วเวลาถักเสื้อนะคะให้สังเกต เวลาถักเสื้อให้สังเกตนะคะ ให้สังเกตว่าเวลาเราทำอย่างเงี้ย เราทำอย่างนี้นะคะ เราทำอย่างนี้ถ้าเขาได้ฉากหรือว่าแบะมาทางนี้นิดนึง แปลว่าเราได้เสื้อที่ได้มาตรฐานนะคะแต่ถ้ามันงอเงี้ยงอเงี้ยนะคะ งอเงี้ย หรือนะคะอย่าบืนไปนะคะ แปลว่าไม่ได้ละไม่ได้ละถ้าเขาโค้งมาเงี้ยไม่ได้นะคะคือรัศมีก็ต้องได้ตรงฉากนะคะให้ได้ตรงฉากหรือว่าแบะมาทางนี้นิดหนึ่งก็ได้หรือให้มันได้ฉากได้ฉากนะคะให้มันได้ฉากนะคะถ้าได้ฉากแปลว่าผ่านนะคะโอเคเข้าใจเนาะเดี๋ยวคุณสุจะอัด การถักไปกลับให้สัก2รอบนะคะถักไปกลับ2รอบให้เพื่อนๆถักไปกลับนะคะคุณสุจะถักไปกลับประมาณ3ดอกนะ1 2 3 3ดอกแล้วก็คุณสุต้องจะเชื่อมรักแร้นะโอเคนะเข้าใจกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะ